สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง bebear ค่ะ วันนี้จะพาไปศูนย์อาหารลับๆในสุวรรณภูมิ ที่นี่ราคาย่อมเยามากนะทุกคน ศูนย์อาหารนี้นะคะจะอยู่ชั้นล่าง ตรงลานจอดรถอะค่ะ ลงมาแถวๆประตู10 ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน และสังเกตทางซ้ายมือค่ะ จะเจอนะคะ Airport Street Food ค่ะทุกคน เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าตาก็คุ้นเคยค่ะ เหมือน ศูนย์อาหารทั่วๆไปอะเนาะนี่เข้ามาก็เจอร้านน้ำก่อนเลย น้ำเปล่าขวดละ10 บาท เธอในสนามบินน้ำเปล่าขวดละ10 บาท ฉันตกใจนะ ทุกร้านก็คือราคาย่อมเยา เริ่มต้นที่ประมาณ 50 บาท อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบจับต้องได้ ใครก็กินได้อย่างเงี้ยค่ะ มีอาหารหลากหลายให้เลือก ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งแล้วแหละ ร้านมันก็จะปิดไปเยอะอะค่ะ เหมือนร้านข้าวเมื่อกี้ก็ปิดไป นี่ร้านข้าวขาหมูน่ากินมาก และนี่นะคะก็เป็นร้านไทยๆค่ะ เป็นมาม่า เป็นข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่ร้านนี้ก็ปิดไปอีกแล้ว นี่ร้านสุดท้ายที่เจอนะคะ ก็เป็นร้านก๋วยจั๊บต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้มีหลายเมนูมากนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่เราเลือกที่จะกินวันนี้ค่ะ ไปหาที่นั่งกันก่อน
ไปไหนอ่ะ นั่นนี่ไง
จากนั้นเราก็ต้องไปแลกคูปองนะคะ ที่นี่ต้องแลกเงินเป็นคูปองก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ นี่จ้ะ แลกมา2ปึกเลย เป็นคนรวย <laughs> ขนมไทยที่นี่เขาจัดน่ากินมากทุกคน
อะไรนะ
นี่แล้วก็มีขนมเค้กด้วย
ที่น่ากิน
และขนมไทยก็อร่อยนะ พวกฝอยทองทองหยิบทองหยอดตระกูลทองทั้งหลายจ้า ให้บอกไปเลยว่าที่นี่ประเทศไทยถึงแล้วประมาณนี้นะคะ นี่มายืนรอค่ะ น้องกิน อะไรนะ ต้มเลือดหมู ลืมไปอีก ต้มเลือดหมู และดิฉันค่ะ ดีใจ เห็นหมูกรอบนึกว่าของจริงทุกคน แต่ไม่จ้ะเป็นของปลอม โอ้ยฉันน่าจะดึกอะตอนนั้นน่ะ นี่จ้ะให้แบบเต็มๆจุกๆเลย ราคาของน้องอันนี้น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 75 บาท มีข้าวแล้วก็ต้มเลือดหมู1ชามแบบนี้เลยเต็มชามแบบจุกๆ อร่อยด้วยนะจะว่าไปไม่ใช่แบบเยอะเฉยๆนะ อร่อยคุ้มค่า ราคานี้ในสนามบินน่ะ หากินยากนะ นี่ แล้วก็ถึงของเราบ้างค่ะ เมนูของเราก็เป็นบะหมี่หมูตุ๋นแบบนี้เลยเต็มชามเหมือนกัน น่าจะ 60 บาทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ อ่ะ ถึงเวลากินค่ะ กินเสร็จนะคะ เราจะได้ไปทัวร์สนามบินกันต่อค่ะ ถ้าใครอยากดูต่อนะคะว่าช่วงเวลารอประมาณ 5 ชั่วโมงในสนามบินสุวรรณภูมิเราทำอะไรกันไปบ้าง รอติดตามนะคะทุกคน เติมพลังจ้า นี่ขอรีวิว บะหมี่หมูตุ๋นของเราหน่อยค่ะทุกคนมันดีมาก เส้นคือหนึบหมูตุ๋นก็คือเปื่อยกระดูกหมูอ่ะเปื่อยมาก แล้วปรุงอะไรก็ขึ้นค่ะ อร่อยแนะนำนี่ขอชิมหน่อย ไปขอชิมของเขาอีก นี่ค่ะเขาชื่อว่า Airport Street Food นะคะ สังเกตทางซ้ายมือไว้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ